สวัสดีครับผมนายนิรุตประสาทครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุดาพรมีเงินค่ะ
แล้ววันนี้เรามาทำอะไรครับ
วันนี้เรามาแจกแบบสอบถามสำรวจคุณครูที่ โรงเรียนบ้านดอนจำปา
โรงเรียนบ้านดอนจำปาดอนสวรรค์นะครับผม
ค่ะ
อยู่ที่ไหนเอ่ยเนี่ยอยู่ที่โกสุม
อยู่ที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะคะ
จ ครับผมแล้ววันนี้เราได้มาทำการแบบสำรวจแบบสอบถามของคุณครูว่าเขาต้องการทำสื่อชนิดไหนกันนะใช่ไหมครับ
ใช่
แล้ววันนี้อากาศร้อนมากเลยอ่ะแต่ว่าการทำงานของเราก็ ดูราบรื่น
กระตือรือร้น
ใช่ advance
ทุกคน ทุกคนก็น่ารักแจ่มใส
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีอะไรมาก
ยังไงเราก็ไป ดูดีกว่าว่าเราจะจับสอบถามแล้วได้ผลสำรวจกันยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอย่างนี้ก็ตามเข้าไปเลยเนาะ
แล้วตอนนี้นะครับผมเราก็มาทำการบีฟข้อมูลกันต่างๆกับงานสัมมนาที่เราไปสำรวจมาวันนี้นะครับผม ดูจากการทำงานนะครับเป็นอาจารย์จากนำทีมนะครับผม ข้อมูลต่างๆที่เราสำรวจมาในวันนี้เราทำการ มารวบรวมกันทั้งหมดแล้วก็สรุปงานกันอีกที ว่าผลสำรวจจะออกมาเป็นยังไง ดูกันต่อไป สวัสดีครับ แล้วก็ครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่ 3 ที่เรากลับมาที่โรงเรียนนี้อีกครั้งหนึงนะครับ เรามาเพื่อ ที่จะเตรียมงานจัดเตรียมงานในวันพรุ่งนี้ในการ สอนอาจารย์นะ กับบรรยากาศวันนี้นะก็ดูฟ้าฝนครึมๆหน่อยแต่ก็การทำงานก็ ไม่รู้อ่ะเพิ่งมาถึงอ่ะให้ลองไปดูกันดีกว่า
You put the boom boom into my heart. Set my soul sky high when your loving starts. Jitterbug into my brain. Goes a bang, bang, bang till my feet do the same. Something's bugging you, something ain't right. My best friend told me what you did last night. Left me sleeping in my bed. I was dreaming, but I should have been with you instead. Wake me up.
ครับผมก็ตอนนี้นะครับ เราก็มาได้อยู่กับคุณครูของที่นี่นะครับ ผมท่านแรกเป็นคุณครูชื่อ
จิรวดีภูดีค่ะ
ครับ
สุมาดาพานุมัยค่ะ
ครับผมก็สำหรับโครงการนี้ผมขอถามว่าคุณครูมีความคาดหวังที่จะได้ความรู้จากพวกผมไปใช้ทางแนวทางยังไงครับเชิญคุณครูท่านแรกครับ
ที่ลง เรื่องที่จะอบรมไว้นะคะแอนิเมชัน
ใช่เป็นโปรแกรมอะไรครับ Animation Flash นะครับผม
ค่ะเพราะว่าสอนประถมวัย ค่ะก็คิดว่าน่าจะเหมาะที่จะนำไปทำเป็นสื่อการสอนให้เด็กประถมวัยค่ะเด็กอนุบาล
เป็นการ์ตูนแอนิเมชันการเรียนการสอนใช่ไหมครับผม
ค่ะ
อ๋อสำหรับคุณครูท่านนะครับ
อันนี้เอาอีบุ๊กนะคะ
มีผมครับเป็นดีไซน์
ค่ะ ก็เพื่อที่จะเอาไปเป็นสื่อการเรียนการสอน วิชาต่างๆที่สามารถ ทำให้เด็กได้ ความรู้เพิ่มมากขึ้น
สำหรับวันนี้มีความพร้อมแค่ไหนครับต้องขอคุยเลย
<laughs> พร้อมมากค่ะ แต่อย่าดุนะคะ
โอ้โหไม่เป็นไรครับผมก็ทำงานที่สอนกัน
แต่พร้อมรับค่ะแต่ว่า เนาะแก่แล้วก็ไม่รู้จะรับ
ครับผม โอ้ยไม่ได้มีปัญหาไม่ได้ยากขนาดนั้นครับทั้งสองท่านเลยก็ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเจอกันข้างในนะครับ ครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะสอนอะไรกันบ้างกับคุณครูที่นี่ครับผมขอบคุณครับ
Moving tight. We'll go dancing tomorrow night. It's cold out there, but it's warm in bed. They can dance, we'll stay home instead.
สวัสดีครับแล้วผมก็อยู่กับอาจารย์
ปฏิญญาจานามนค่ะ
ครับผมกับวันนี้อบรมกับ กลุ่ม
โปรแกรมแฟลชค่ะ
แฟลชใช่ไหมครับผม ผมมีคำถามอยู่4คำถามครับที่อยากจะถามคุณครูนะครับคำถามแรกที่ผมอยากจะถามคือรู้สึกยังไงครับกับการเรียนการสอนในวันนี้
รู้สึกตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นเพราะได้ความรู้ใหม่แล้วก็วิทยากรน้องก็ให้ความรู้อย่างเต็มที่
ตื่นเต้น ใช่ไหมครับผม
ค่ะ
แล้ว
มากๆเลย
มีจุดไหนที่พวกผมต้องควรต้องปรับปรุงหรือว่าแก้ไขไหมพวกผมอยากจะทราบว่าจุดที่พวกผมสอนเร็วเกินไปไหมช้าเกินไปไหมอาจารย์เข้าใจไหมครับอะไรแบบว่า
เนาะถ้าจุดที่ปรับปรุงก็คือตอนนี้คือคณะครูเราไม่ได้มีพื้นฐานทางด้านคอมพิวเตอร์
อ๋อ
ก็เลย ค่อนข้างจะเร็วพอ
ค่อนข้างจะเร็วครับผม
วิทยากรค่อนข้างจะเร็ว
ครับ
แล้วก็อีกอย่างก็ ถ้าขยายเวลาได้มันก็จะได้ความรู้มากกว่านี้
ใช่ไหมครับ ก็ผมเป็นห่วงก็คือว่าพวกผมไม่ใช่ครู
ค่ะแต่ถ่ายทอดได้ดีได้ดีค่ะถ่ายทอดได้ดี
ครับ เรามาสู่คำถามที่3กันเลยว่า อาจารย์อยากจะได้โปรแกรมไหนเพิ่มเติมที่ว่าคิดว่าแล้วคิดว่าจะนำไปใช้หรืออยากจะเรียนรู้ไหมครับมีทั้งมี Photoshop Premiere InDesign หรืออะไรต่าง
ถ้าโปรแกรมที่อยากจะได้ก็คือโปรแกรมเกี่ยวกับพวกการนำเสนอผลงานอะไร
ๆนำเสนอผลงานนะครับผม
ค่ะ มี Presentation ที่ไม่ยากมากเกินไป
มี Presentation นะครับผมก็เป็นพวก
ค่ะ
Premiere Pro เป็นพวกตัดต่อวิดีโอ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แล้วทำไม ถึงลงแฟลชครับมีเพราะเหตุใด
ไม่มีที่ให้สำรวจตอนนั้นมามันไม่มี
Premiere เหรอครับอ๋อมีครับแต่ว่า
<laughs> ใช่ไหม เห็นมีแต่
กลุ่มเป้าหมายอื่นใช่ไหมครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วคำถามสุดท้ายครับที่ผมอยากจะถามอาจารย์มองเห็นแนวทางในการ เรียนการสอนที่พวกผมสอนให้แล้วนำไปใช้ อาจารย์มองเห็นแนวทางไหมครับ
ตอนนี้ก็ มองเห็นแนวทางอยู่แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะยังอีกไกลมาก
โอ้ไม่ขนาดนั้นหรอกมั้ง แล้วอาจารย์ คิดว่าจะได้เอาไปใช้ไหมครับ
ตอนนี้ก็คือต้องให้ตัวเองมีความชำนาญมากกว่านี้ก่อน
ครับผม
ถ้ามีความชำนาญแล้วแน่นอนค่ะนำไปใช้ในการเรียนการสอนอย่างแน่นอน
แสดงว่า ในอนาคตคือคิดอยากจะเอาไปใช้แน่นอนใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะค่ะ ความรู้ตอนนี้คงไม่ปล่อยทิ้งไปจะปรับปรุงในเรื่องของการทำสื่อ เท่าที่ตั้งใจไว้ว่านะ
ครับผมครับ
<laughs> แต่ไม่รู้ว่าจะดำเนินได้แค่ไหน
ครับผมครับก็ ความคิดเห็นของคุณครูนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ครับ
Take me to your best friend's house, going around this roundabout, oh yeah. Take me to your best friend's house, I loved you then and I love you now, oh yeah. Don't take me tongue-tied, don't wave no goodbye.
Oh, take me to your best friend's house, marmalade, we're making out, oh yeah. Oh, take me to your best friend's house, I loved you then and I love you now.
Don't take me tongue-tied, don't wave no goodbye.
1, 2, 3, 4. Don't leave me tongue-tied. Let's stay up all night. I'll get real high. Slumber party, pillow fight. My eyes on your eyes like Peter Pan up in the sky. My best friend's house tonight. Let's bump the beat till Betty bye.
Don't take me tongue-tied.